เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย สวัสดีจ้ะแฟนทุกคนนะจ๊ะเจอประจำทุกวันจันทร์และก็ศุกร์นะ6 โมงเย็นกับเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางที่เห็นหน้าจอตรงนี้ให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะอย่าให้รอดนะวันนี้เป็นแขกรับเชิญหนึ่งคนที่ต้องบอกว่ามาแรงในทุกแพลตฟอร์มต่อเนื่องมาหลายปีแล้วแล้วก็เป็นตลกดาวรุ่งเป็นศิลปินเป็นดารา หลังๆเห็นบอกเป็นกากเป็นเกลื่อนด้วยเดี๋ยวจะถามเขาว่าเป็นจริงหรือเปล่าวันนี้อยู่กับพี่แป้งฝุ่น สวัสดีจ้าพี่แป้งฝุ่นจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ทักทายแบบที่คุ้นเคยหน่อยได้ไหม
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนี่เป็นไง คิดถึงเขาไง
เสียงไหม
คิดถึงเขา
เสียง คิดถึงเขานะ
เขาไม่เป็นก็งานก็น้อยลง
อืม
ไม่รู้จะเรียนแบบใคร
อ๋อ
คนใหม่ก็ไม่มีอะไรเหี้ยอะไรให้เรียนแบบเลย คนใหม่
อ๋อทำไม่ได้
รอแต่ดิจิตอลอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ เออ เอาเข้ารายการมาจะปลิวกันตรงนี้แล้วเอาวันนี้ขอบคุณพี่แป้งฝุ่นด้วยให้เกียรติช่องเจ๊ดำมากๆเลยพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีครับ แล้วก็ติดตามเหมือนกัน
อืม โอ้ขอบคุณมากจ้ะ
ติดตามเจ๊เหมือนกันเวลา
จ้ะ
ไปไม่ว่าจะเป็นไปพวกฟุตบอล
ก็แฟนบอลเหมือนกัน
หลากหลายแฟนบอลเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้คุยเรื่องบอลด้วยแต่ว่าเอาเรื่องชีวิตก่อน
ครับผม
คำถามแรก โตมายังไง
เอ้า รายการเหี้ยเนี่ย
มันเป็นคำถาม
ก็ถามว่าโตไปไง ก็กิน
โต มายังไงหมายถึงว่านะลองตอบดูเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามกำหนดทิศทางรายการเลยนะ
โตมายังไง ก็พ่อแม่เลี้ยงมาดิ ทำไมวะ
ไม่ใช่ก็
คืออะไรพี่
อันเนี้ยมันจะกำหนดทิศทางตรงนี้ว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาอ๋อก็โตมาในครอบครัวที่เป็นข้าราชการนู่นนี่นั่นบางคนก็บอกกูก็กินข้าวไงกูเลยโตมา
เนี่ย อ๋อ อ๋อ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 
อะไรเงี้ยก็คือพ่อแม่เลี้ยงมา
อ่า
เด็กชายแป้งฝุ่นเป็น
ออกแนวว่าทัศนคติว่าให้แต่ละคนมันจะคิดยังไง
ใช่ใช่
อ๋อมันจะตอบยังไง
เออ เออโตลงโตมายังไง
โตมายังไงก็ครอบครัวที่ ไม่รวยมาก
อ่าฮะ
ไม่ได้ไม่รวยมากคือไม่รวยเลยล่ะ
ก็คือหาเช้ากินค่ำ
คือพ่อค้าใช่พ่อค้าแม่ค้า
จ้ะ
พ่อเป็นทำงานอยู่ในมหาลัย
อือหือ
ถ้าออกแนวก็เป็นพวก คนพขลรับส่ง
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่มหาลัย
เจ้าหน้าที่มหาลัย
อ่าโอเค
คุณแม่ก็ค้าขาย
อือหือ
แม่ก็ขายของขายของตามตลาด ขายของอยู่ที่ตลาดกลางใครอยู่อยุธยาก็คงจะรู้จักกัน
อ๋อตลาดกลางอยุธยา
ตลาด ใช่ตลาดกุ้ง
ตลาดกุ้ง
อ่าขายกุ้งขาย
อ๋อ ครับ กุ้งแม่น้ำที่อยุธยาที่เขามีชื่อ
กุ้ง อย่ารู้ดีสิกุ้งเลี้ยง
อ๋อกุ้งเลี้ยง
เป็นกุ้งเลี้ยง
ก็คือเลี้ยงอยู่ในบ่อ
แต่โอ้ มันอ่างเลี้ยงอยู่ในอ่าง
เลี้ยงในอ่าง
เลี้ยงอยู่ในอ่าง
อ๋ออ่างก็คืออ่างใหญ่ๆเลย
โอ้ยเอออ่างใหญ่
กูไปถูกเลย อ๋อก็คือเป็นแม่ค้ากุ้งคุณพ่อเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว
ใช่ ใช่
ชีวิตวัยเด็กเป็นยังไงพี่แป้งฝุ่นตอนนั้น
ชีวิตวัยเด็กคือ ดื้อถามว่าดื้อไหมเป็นคนที่
อืมยังไม่ได้ถามว่าดื้อไหมถามว่าชีวิตวัยเด็กเป็นยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ถามว่าดื้อไหมอยู่ดีถามตัวเองทำไมอ่ะ
อืมอ่าชีวิตวัยเด็กเนี่ย
อืม
ก็เป็นเด็กเหมือนเด็กทั่วไป
อ่า
อืม
ซนเกเรไหม
สอน อ่ะเนี่ยถามละ
ถามแล้ว
แล้วเนี่ยกูพูดผิดตรงไหนอ่ะกูพูดว่ากูดื้อ เออ
เออ
ก็เหมือนเด็กทั่วไปแต่คือของผมเนี่ยไม่เหมือนเด็กคนอื่นคือ
อืม
ผมชอบ ในทาง พวกศิลปะ
อ่า
ทางด้านการแสดง
คือชอบแสดงออกมาตั้งแต่เด็ก
ใช่คือ
อืมอืม
ถ้าไม่ว่า แถวบ้านเนี่ยมีจัดงานอะไรมีเวที
อ่า
มีลิเกมีอะไรเนี่ยเราแม่งจะไปคนแรกเลย
อ๋อรักทางนี้ตั้งแต่เด็ก
เราจะ เออชอบดู
อืมอืม
ชอบดูชอบเอ้ย เขาแสดงเขาร้องเพลงเขาเอ้ยแต่
อ่าอ่า
มันทำไม มันมีความสุขเออตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลย
ถูกใจเราจังอะไรอย่างงี้อ๋อตั้งแต่เด็กเลยนะ แล้วการเรียนเป็นไงการเรียน
การเรียนไม่ได้เป็นคน โง่นะ
อืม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 
แต่ก็โง่นะ
กูจะเชื่ออันแรกหรืออันหลังเดียวเนี่ย
ไม่ได้เป็น <laughs> ไม่ได้เป็นคนโง่แต่ก็โง่
อืม
ก็คืออ่านออกเขียนได้
อ่าแต่ก็ไม่ได้มีความพิเศษในด้านการเรียนอะไรก็ทั่วไป
อืม ใช่ใช่ ใช่ทั่วไป
อืมอืม
คือออกแนวถ้าเป็นการเรียนก็คือเด่นกิจกรรม
อ๋อเด็กกิจกรรมเออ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 
เด็กกิจกรรมคือการเรียนใช้การใช้หัวสมองเนี่ย
อืม
ไม่
ไม่ก็ถนัด
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดก็เน้นแบบร้องรำทำเพลงแสดงออกไป
ใช่ครับ
แล้วโตมาก็คือตา โอ้ย อ่ะกินซะก่อน
ขอบคุณครับ
สดชื่นนะ
ไม่ไม่ขัดตายฮะ
<laughs> จริงๆถ้าเกิดกูถ้ากูเหม่อไปอีกหน่อยทีนี้เรียบร้อยเลยเมื่อกี้เขาตาบอดไปแล้วนะทีนี้
แล้วเพิ่งตื่นเลย อ่า
ชอบการแสดงชอบการแสดงออกอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหมพี่
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่
ทำไมอะเขาอยากให้เราเป็นอะไร
พ่อแม่ไม่ได้อยากให้เราเป็นอะไรอยากให้เราช่วยงานที่บ้านอ่ะ
อ๋อคือถ้าเกิดไปแสดงไปเล่นเนี่ยมันจะต้องแบบทิ้งที่บ้านไปอย่างนี้ใช่ไหมเขาเลยไม่อยากให้ไปยุ่งไม่ไปช่วยงาน
ใช่ ใช่
อืมแล้วช่วยแม่ขาย
ขายกุ้ง
ขายกุ้ง
ขายกุ้งเผา
อ่าอ่าอ่า
แม่ก็ เราให้เราช่วยเขาไม่มีใครอ่ะไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรเราก็ต้อง
อืม ก็กับแม่สองคน
ใช่ตั้งแต่เด็กเลยเราก็ช่วย
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ช่วยทำมาค้าขายมาตั้งแต่เด็ก
อืมอืมอืมแล้วตอนวัยเด็กความสุขของพี่แป้งฝุ่นคืออะไรอ่ะ
ความสุขของผมคือ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
ยังอยู่กับเราไหมเนี่ยยังอยู่นะโอเค
โย ไม่รู้อ่ะความสุขของผมคืออะไรผมยังไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ
ตอนเด็กๆไม่รู้ว่าความสุขของผมคืออะไร
อืม
อืม
กูถามยากไปวะเนี่ย <laughs> แกก็ตอบไปสิเออการแสดงออกได้เล่นร้องรำลิกงลิเกไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเราโตมาเราจะเป็นแบบไหนอะ
อ่าอ่า
เราก็ไม่รู้แต่เมื่อก่อนก็ผมก็ร้องเพลงร้องรำทำเพลงทั่วไป
อืมอืมอืม
ผมเป็นคนเด็กเด็กที่เสียงดีตั้งแต่เด็ก
อันนี้ใครบอก คิดเอง
ไม่คิดเอง
มีคนบอก
คิดเอง
โอเค
คิดเองอ่ะ
ไอ้เรื่องแบบเนี้ยให้คนอื่นเขาบอกดีกว่าบ้าง
<laughs> ไม่ใช่ก็เป็นคนเสียงดีตั้งแต่เด็กคือหาเงินเองมาตั้งแต่เด็กโดยที่ไม่
อืม อ๋อ
เคยขอพ่อขอแม่ไง
พอเริ่มเป็นหนุ่มขึ้นมานี่ก็คือทำมาหากินละ
ไม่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 ตอนเด็กเลย
เด็กจิ๋วเลยนะ
เด็กเลยตอนผมอยู่ปหนึ่งปสองเนี่ยแหละ
โอ้6-7 ขวบเองนั่นน่ะ
ใช่ ผมร้องเพลงร้องตามตู้คาราโอเกะเงี้ย
อืม
เราไปนั่งกินข้าว ข้าวผัดกะเพราจานละ20กว่าบาท
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนนี้นั่งกินแล้วก็จะมีตู้เพลงเราก็หยอดเราก็ร้องเพลง
อ่า อ่า
เราลงทุน20 25 บาท
อ่าอ่า
ข้าวจานละ20
เพลง5 บาท
เพลง5 บาท
อืม
ลงทุน25 บาท
อืม
พอเราร้องโชว์เสียงปุ๊บ คนที่มานั่งกินข้าวมานั่งกินดื่ม drink กันอย่างเงี้ย
อ่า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 
ผู้ใหญ่ ที่ขับรถสิบลงสิบล้อเขามานั่งดื่ม
อืมอืม
drink กันอย่างเงี้ยเขาเห็นเราร้องดีเฮ้ย เขาให้ทิป
อ๋อมีรางวัล
เป็นรางวัลเฮ้ยไอ้หนุ่ม
เอาเพลงนี้หน่อยดิ
มึงร้องเออร้องให้น้าฟังอีกสักเพลงวะ
อ่าอ่าอ่า
เอาไป100ป่ะเออ
โหนี่กำไร80แล้วนะ
นี่ไปเอ้าลงทุน25 บาท
อ่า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 ก็คือตั้งแต่เด็กมาเลย
กำไร 80แล้ว ตั้งแต่เด็กเลย
แล้วทีนี้
ก็อย่างนั้น
ก็โตมาที่อยุธยาแล้วมันมาเข้าสู่หักเหเข้าสู่วงการได้ไงพี่
โตมาที่อยุธยาผมเข้าสู่วงการได้ยังไงคือ เรื่องของเรื่องเนี่ยไม่ต้องช่วยกันไม่ต้องช่วยเกา เรื่องของเรื่องเนี่ย คือผม ร้องเพลง
อือฮึ
ร้องเพลงตามผับ
ตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ใช่ครับตั้งแต่ เริ่ม ก็ร้องเพลงตามผับ
อือฮึ
ของเพลงผับเพื่อชีวิตทั่วไป
อ๋อโอเคก็อ่า
ร้านตามร้านร้านอาหารร้านเหล้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมจ้ะจ้ะ
ทั่วไป อ่ะตามอะไรกัน
มึงจะหยุดมึงก็หยุดเนี่ย <laughs> เราก็กำลังฟังเพลินๆนึกจะหยุดก็หยุดเว้ยเฮ้ย
อืม
ข้าวผัดสักจานไหมล่ะถ้าขนาดนี้
ร้านเหล้าทั่วไป
โอ้ อืม
แล้วก็ ร้องเนี่ยแหละร้องร้องไปเรื่อยๆแต่
อืม จ้ะ
เรามีความสามารถทางด้านแบบ entertain
อ่าโอเค
ที่ไม่เหมือนใคร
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 อืมเราเป็นคนแบบยียวนกวนประสาทอยู่แล้วด้วย
อยุธยา คนอยุธยาจะรู้จักผมเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า
คนเที่ยวกลางคืนจะรู้จักผมเยอะมาก
ก็คือเอาง่ายๆว่าในอยุธยาเนี่ยมีร้านมีผับมีบาร์มีอะไรเนี่ยแป้งฝุ่นต้องอยู่ที่นั่น
อืม ถูกต้องครับ
อ๋อ
เป็นคนที่ ระดับหนึ่งล่ะที่คนอยุธยาถ้าเที่ยวกลางคืนเนี่ยจะรู้จักผม
อืมอืมก็ได้เริ่มต้นมาดังมาจากตรงนั้น
ตรงนั้น
โอ้แล้ววันวันหนึ่งพี่แป้งฝุ่นวันหนึ่งนี่กี่รอบการเล่นช่วงนั้น
เริ่มตรงนั้น วันหนึ่งเล่น 3 รอบ
ตั้งแต่หัวค่ำเลยสิ
ตั้งแต่หัวค่ำเลย
จนดึกเลย
ใช่เล่นร้านหมูกระทะ
โอ้โห อืม
เล่นผับ
อ่า
มารอบกลางรอบดึกร้านเบียร์อะไรเงี้ย
อ๋อยาวเลยก
ยาวเลย็
คือยึดเป็นอาชีพเลย
ยึดเป็นอาชีพหลักเลย
โอ้โหตอนนั้นก็รายได้ดีดิพี่
รายได้ดีถามว่าดีไหมก็โอเคนะ
แล้ว เนาะเพราะมันวันละ3
โอเคเลย
รอบด้วยแล้วพ่อแม่เริ่มแบบเชื่อมั่นในตัวเราบ้างยังหรือก็ปล่อยปล่อยเรา
ใช่ ไม่นะเขาปล่อยเขาปล่อย
อ๋อเขาไม่ได้
เพราะ ผมบอกกับแม่ก่อนที่ตอนที่ผมเรียนผมจบ ผมจบ ปริญญาโท ผมจบม.3
โอ้โห มันจะนับทำไมวะ
ปริญญาอะไรเนี่ยผมคิดว่ามันอันนี้ไม่ได้ให้น้องๆคิดแบบผมนะ
อืมอืม อันนี้แนวคิดคุณ
แนวคิดผม
อ่า
เรียนอะดีแล้ว
ดีแล้ว
การเรียนเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุด
แต่ว่าแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน
แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน
อืม
ผมเอ้ยผมขอมามุ่งมั่นในชีวิตจริงดีก่ว่า
อาทำงานดีกว่า
ทำงานดีกว่าอดก็อดไม่ได้เอาใบปริญญาไปแลก
อืมอืมอืม อ่า อ่า
แต่อยากให้น้องๆเรียนทุกคนเรียนนะ
อืมอ่านี่
การเรียนก็คือสิ่งที่ดีผมไปบอกแม่เลยว่า
อืม
แม่ไม่เรียนแล้วนะ
ไม่เอาละ
ไม่เอา
อืม
ผมไม่เอาแล้ว
อืม
หัวไม่ไป
จ้ะ
เปลืองเงินแม่อีก
เออ
แม่ส่งเรียนไม่ถนัดด้วยไปเกโดดเรียน
ไม่ถนัดด้วย อืม อ่า <laughs> เออ
เนี่ยนะเราก็ต้องไปเจออยู่แล้ว
เออเออจ้ะ
สังคมแบบนั้นอ่ะ
อือฮึก็เลยออกมาทำงานเลย
ออกมาทำงานเลย
ก็เริ่มต้นจากที่อยุธยา
อยุธยาครับ
แล้วมันไปมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาในช่วงไหนพี่
ชื่อเสียงโด่งดังเหรอ
เออเพราะว่าก็ตั้งแต่เจ๊รู้จักพี่แป้งฝุ่นก็น่าจะมี6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เออตั้งแต่อยู่ในทีวีอยู่อะไรเงี้ยเออมันเริ่มยังไงตอนนั้น
ประมาณ ครับผม ผมได้มีโอกาสเล่นตลก
อืมอืมอืม
ได้มาเล่นตลกอยู่ในวงการพัวพันอยู่ในสมาคมศิลปินตลกนี่แหละ
จ้ะ
พัวพันอยู่กับพี่ๆตลกหลายๆคน
อือฮึอือฮึ
จนพระทุตพุทธพัดพุทธพัดโผเขาเรียกว่าเออ เรียกอะไรเขาเรียกว่าไง
จับพลัดจับผลู
จับพัดจับผูเนี่ย จับพัดผดโผเนี่ย
เออ
มาเจอศิลปินตลกพี่
ถ้าไม่ได้วันหลังบอกว่าบังเอิญดีกว่า
เออเออบังเอิญจับพัดจับผูเนี่ย
อ้าวก็ยังเอาเป็นผสมอีกทีนี้ เออเอา
เออบังเอิญมาเจอพี่ตลกคนหนึ่งคือพี่ตุ้มเม้ง
จ้ะ พี่ตุ้มเม้งเถิดเทิง
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นผู้จัดการของพี่เท่ง
ถูกต้อง
อ่าโอเค
มาเจอแกก็เอ้ยเอา เรามีโอกาสได้ มาเล่นตลก
อือฮึ
แต่ก่อนหน้านี้ผมก็เล่นตลกไปทั่วแหละเพราะว่าตลกเดี๋ยวนี้คณะไม่มีของใครของ
อืมอืม อ่าใช่ก็ผสมกันไป
ผสม
แล้วก็เรียกงาน
ถ้างานนี้เอ้ยตัวนี้ว่างใช่ไหมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะมีเป็นทีม
เมื่อก่อนมันจะ fix เลยอ่า
fix เป็นทีมของนี้นี่นะ แต่เนี้ยก็ มีโอกาสได้ไปเล่น
อืม
พอไปเล่นได้รู้จัก แล้ว ก็เลยได้มีโอกาสรู้จักกับพี่เท่ง
อ๋อเริ่มจากพี่ตุ้มเม้งก่อน
อืม ใช่
อ่าแล้วก็เลยลามมาถึงพี่เท่ง
อืม
อ่าอ่าอ่า
รู้จักพี่เท่ง
จ้ะแล้วตอนนั้นพันลำไหมเขายังตอนนั้น
ก็เลย ไม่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 
ไม่เหรอ อ่าเป็นโจ
เป็นโจเอา
อ๋อโอเคโอเค
ดูดก็ดูดแกก็ดูด แกดูดจริงๆต้องการ
<laughs> ไม่ต้องบอกแล้วเขาก็รู้กันทั่วแหละ
ต้องการคำตอบอย่างเงี้ย
<laughs> เออก็เลยเริ่มแล้วได้รู้จักพี่เท่ง
รู้จักพี่เท่งตอนที่พี่เท่งออกมาจากบ้าน ทะเลาะกับเมีย
หนักกว่ากัญชากูอีก
ทะเลาะกับเมียอันนี้เรื่องจริง
ตอนที่เขา
ถ้าแกไม่ได้ออกจากบ้านนะ ผมว่าแล้วไม่มีผมในวันนี้ก็ได้
โอ้นี่เรื่องปัญหาชีวิตครอบครัวเขาเป็นเรื่องดีในชีวิตคุณเพราะว่าทำให้เขาได้มาเจอคุณ
ใช่ ใช่
อ๋อตอนที่เขาระหกระเหินอยู่ตอนนั้น
ก็เลย ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักแก
จ้ะ
ได้ ใช้ชีวิตด้วยกันได้ไปงานด้วยกันกับแก
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ได้ แกเป็นคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นคนที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้นะ
เท่ากับว่านี่คือหนึ่งในผู้มีพระคุณของคุณเลยนะเพราะว่าได้เจอกันแล้วก็ได้ชักจูงกันเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นพี่แป้งฝุ่นรู้สึกจะเข้าชิงร้อยด้วยนี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่เท่ง ถูกต้อง ชิงร้อย
แต่ว่ามันก่อนโควิดนะ
โอเจดำนี่คือ FC ของผมตัว นี้
FC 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 ติดตามชิงร้อยติดตามพี่แป้งฝุ่นด้วย
ครับผม
ก็คือยุคนั้นเลย
ยุคนั้นเลยชิงร้อยชิงล้าน
เออแต่เห็นก่อนหน้านั้นก็มีไปสมัครหรือคอมเมดี้อะไรปะ
ถูกต้อง
เออเออมันดีท่าไหนไปตรงนั้นได้
ก็เนี่ยแหละ ผมเห็นรายการของอาเป็ดเนี่ย
อือฮึอาเป็ดเชิญยิ้ม
เป็นรายการ ประกวดตลกที่เอาวัยรุ่นเอานักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นเฮ้ย
อืม
แม่งเป็นรายการของกูเลยอ่ะ
อ่ากูทำมาเพื่อมาทางนี้เลยกูมาทางนี้เลย
เราคิดว่า รายการนี้ทำเพื่อกูเลย
<laughs> โอเค
คิดอย่างเงี้ย
เออเออ
เพราะว่าเอ้ยเราก็มั่นใจในตัวเราอ่ะ
อืมอืม ก็ไป
เอาไป
ไปถึงรอบไหน
เข้ารอบ30คน
30 คนแล้วเขาเอากี่คนตอนนั้น
เขาเอา15คน
อ๋อเรา
เข้ารอบ30คนก็คือเข้าไปไม่เข้าไม่ถึงที่จะไปคัดในทีที่จะไปออกทีวี
อ๋อคือหลุดรอบสุดท้ายตรงนั้นอ่าอ่าอ่าแต่ก็ทำให้คุณได้ไปเจอเพื่อนๆตลกในวงการอย่างพี่นายคอมเมเดียนอย่างอะไรอย่างนี้
หลุดแค่รอบนะ เขาบอก ถูกต้องอย่าง นายสนิทกัน
สนิทกันอยู่แล้ว
อย่างนาย นายน้องโหนที่เป็นพระเอก
อ่าอ่าอ่า
ช่อง 7
อือหือ
ใช่นายน้องโหนน้องอุ่น ที่มีชื่อเสียงตอนนี้
อ๋อ อุ่นภาคภูมิ
อุ่นใช่อุ่นก็มาจากคอมเมเดียน
อ๋อเหรออุ่นอ๋อเหรอเออเพิ่งรู้นะเนี่ย
อุ่นก็มาจาก
เออเออเออจ้ะ
คอมเมเดียนน้องอุ่น น้องนายเก่งกาจ
อ่า
คนที่โลดแล่นใน
ที่ยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ตอนนี้
เย็นหน้าเห็นตาอยู่ตอนนี้
อืมก็มีเราอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เข้ารอบ15คนสุดท้าย
ประมาณนี้ ถูกต้องถูกต้องแต่เก่งมากความสามารถดีมาก
อ่ะ อ่าอ่า
แต่ไม่ได้เข้ารอบ
อันนี้ แล้วทำไมไม่เข้าถ้าเก่งไม่เข้าไป
ไม่รู้ว่าสิ
เอออยู่ดีก็ไปท้อแล้วกันนะ <laughs> อันนี้จาก comedy จากอะไรมารู้จักพี่เท่งเข้าสู่ชิงร้อยชิงล้านแล้วมันก็มีช่วงที่คุณหายไปอ่ะ
อื ม อือฮึ หายไป
เออเพราะอะไรเพราะพี่เท่งเขากลับเข้าบ้านได้แล้วหรือไง
มันจับพลัดจับผลูเนี่ย
ขยันพูดซะด้วย
มันคือ ผมเนี่ย ก็อยู่ในอันนั้นสักพักหนึ่งแหละแต่
อืม
ของรายการเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปแบบ
เออเออนั่งดีๆนั่งดีนั่งตรงตรงกล้องเขาจะได้จับรับถูกเออ
เขาจะได้เปลี่ยนรูปแบบ
เออ หันมามองด้วยเวลาคุยกันอ่ะอ่า
จะได้เปลี่ยนรูปแบบของรายการ
อือฮึ
ก็เลย ให้ผมเนี่ย เขาก็เลยสั่งหยุดก่อน
อ๋อเบรกก่อนเพราะจะเปลี่ยนรูปแบบรายการอ่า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 
เบรกก่อนใช่ เขาก็จะให้ มีศิลปินเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อ่าว่ากันไป
ใช่มันก็เป็นกฎของบริษัทเขาก็เลยหายไปสักพักหนึ่ง
อืมอืม อืม
ผมก็เลยมีโอกาสได้ทำ YouTube
อ่านี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เป็นของตัวเอง เป็นของตัวเอง
แล้วตอนนั้นที่ทำ YouTube เนี่ยเราได้เรียนแบบ ลุงเขาหรือยังตอนนั้น
ยัง
ยังใช่ไหม
ก็เล่นมาเล่นกับพี่เท่งคลิปเนี้ย ทุกคนได้ดู
ที่เป็นลิเกป่ะ
ผมเชื่อถูกต้อง
อ๋อนี่อันนี้ก็ได้ดู
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องได้ดู นั่นแหละ
ที่ใส่ชุดลิเกกันสองคนแล้วยืนเล่นกันสองคน
นั่นแหละเป็นคลิปที่
สร้างชื่อเลย
สร้างชื่อเลย
อืม
ตอนที่อยู่ชิงร้อยยังไม่เท่าไหร่นะคนก็พอรู้จักแล้ว
อ่าอ่า จ้ะ
เริ่มจะรู้จักแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เริ่มจะรู้จักแต่ไม่มากเท่าไหร่
อืม
แต่พอมาลิเกเนี้ย
ชัดเลย
ชัดเลยโดยตรงเลยคราวเนี้ย แบบคนเข้ามาติดตามเอ้า ตื่นเช้ามาเอาเฟซกูเป็นไรวะเนี่ยคนติดตามแสนกว่า
คุณไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
กูไปทำอะไรวะเนี่ย แบบข้ามคืนเลย
เออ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 
เราก็ตกใจ
อ่าฮะ
เออ ก็บอกว่าเฮ้ยโอ้โหมีคนส่งข้อความมาให้
inbox มา
เอ้ย inbox มาเฮ้ยเชี่ยมึงดังใหญ่แล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
มึงไปเลียนแบบลุง
อืม
มึงเลียนแบบเสียงลุงเล่นลิเกโอ้โหเอามาใครเขาไปแชร์กันโอ้โหเยอะแยะมากมาย
จ้ะ อือฮึ อ่าช่วงนั้นก็งานก็เข้าเลย
โอ้โหตอนนั้นงาน
ชุกเลย
ชุกมาก
แล้วถึงขั้นตั้งวงเลยเป็นวงดนตรีของตัวเองเลย
ใช่ ใช่ครับยังช่วงมาผมมาตั้งช่วง2
อ๋อ
ปี 2 ปีที่ผ่านมาเอง
อ๋อก็คือหลังโควิดมาแล้ว
ใช่ตอนคือเราเน้นทำ YouTube
อืมอืมอืม
ตอนนั้นคือมาพอสร้างชื่อปุ๊บมาทำ YouTube
อืม
เล่นลิเกกับพี่เท่งเสร็จปุ๊บคนรู้จักตัวตนเรา
จ้ะ อ่าเป็นคนสนุกสนาน
ว่าเราเป็นเสียงลุง นะเราก็มาทำคลิปเรือดำน้ำ <laughs>
<laughs>
แต่นี่ได้ดูผมเชื่อว่าทุกคนต้องได้ดู
ที่มีที่ ที่มีพี่ตุ้มเม้งด้วยใช่ไหม
ใช่ลุงป้อมอันนั้นคือรถถัง จะมีเรือดำน้ำกับรถถัง
เออเอออ่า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 
นั่นแหละก็เรือดำน้ำก็เป็นคลิปโอ้โห แบบมหาศาลมาก
อืมอืมอืม
คนดูมหาศาลคนดู
ก็คือตอนนั้นก็
มันคลายเครียดอ่ะ
กลายเป็นยูทูบเบอร์ไปเลย
ใช่
นะวันนั้น
ใช่โดยปริยายเลยก็คือ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มาเน้นทำ YouTube
จ้ะ
โดยเฉพาะเลยครับ
แล้วก็มีไปแกล้งคนอะไรอย่างนี้ตามสไตล์เรากวนๆ
ไปตามสไตล์เราใช่ครับ
อืมก็คือเป็นที่มาว่าเอาเข้ามาในวงการเต็มตัวแล้วแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยแล้วมาถึง จุดเนี้ยมาถึงวันเนี้ยมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง
อืม
เพราะอะไรวันนั้นเราถึงตัดใจตั้งวงพี่แป้งฝุ่น
หนึ่งคือเรามีประสบการณ์ทางด้านการทำวงดนตรี
เราเล่นดนตรีมาตลอดอืม
ใช่เรามีประสบการณ์ทางด้านการทำวงดนตรีมาอยู่แล้ว
จ้ะ
เรารู้ว่า เอ้ยคนกลางคืนชอบยังไง
อ๋อเรามีแนวทาง
คนกลางคืนแนวทางใช่แล้วเรารู้จักน้องๆนักดนตรี
อืมอืมอืมที่เคยใช้งานกันอยู่
ใน ถูกต้องในแวดวงนั้น
อืมอืมจ้ะ
แล้วเราก็พอที่จะเราจะร้องได้
แล้วเราก็พอจะมีชื่อเสียงแล้วด้วย
เราเล่นได้ เล่นได้ entertain ได้
อืม
เราก็พอที่จะเฮ้ย เราก็กลับมาทำ
อือฮึ
ในสิ่งที่เฮ้ยเราชอบอีก
อ่าโอเคแล้วตอนที่เลียนแบบเป็นคุณลุงเนี่ยตอนนั้นมีแบบมีเรื่องแบบเคยโดนตรงโดนเตือนอะไรไหมมีไหม
เป็นคำถามที่ฮิตมาก
เออเออเออ
เป็นคำถามที่ยอดฮิตมาก
อืม
ถามผมตลอด
มันไม่ถามแล้วเปลี่ยนดีกว่า
จบ
ถามไหนถามแล้วตอบสักหน่อยแล้วกันนิดนึง
เป็นคำถามที่ใครๆก็ถามผมบอกเฮ้ยมีใครโทรมาไหม
เออเออ อืมอืม
เฮ้ยมีคนนู้นคนนี้ผู้ใหญ่โทรมาไหม
เออเออมีไหม
ผม ให้คนไปขออนุญาตแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
ผมให้คนไปขออนุญาต เมื่อ3 ปีที่แล้ว
จ้ะ
ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
หยอก หยอกหยอก
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแง่ไม่ดีอะเนาะมันเป็นแง่แบบเป็นแง่แบบให้เกียรติท่านด้วย
ถูก ใช่เขาเทค
เราเคารพท่านด้วย
ผม เราไม่ได้ไปด่า
ไม่ได้ทำให้เสื่อมเสีย
เราไม่ได้เอียงทางด้านการเมืองแบบ
อืมเราแค่เอาบุคลิกเข้ามา
บุคลิก
อ่าใช่ใช่แล้วก็มา
มาผสม
มุกเราอืมโอเค
กับการแสดง นิดๆหน่อยๆเราไม่ได้ด่าเราไม่ได้โจมตี
อืมอืมอืม จ้ะ
เราไม่ได้เฮ้ยผมชอบไม่ชอบบางคนถามว่าเฮ้ยผมเอ้ยอาจจะชอบลุงตู่ก็ได้
อืมอืม
อาจจะไม่ชอบก็ได้
ก็ไม่รู้
ผมก็ใครคุณก็ไม่รู้ใช่แล้วแต่คนคิดนะครับเราก็เลยไม่เคยนะไม่เคยมีไม่มีแบบใครมาเตือนไม่มี
ไม่มีแล้วแต่คนจะคิดอ่า อ่าอ่า อ่าแปลว่าก็ถือว่าเป็นการทำมาหากินของคุณไปก็แล้วกันอะไรประมาณนี้เออเออแล้วประสบการณ์การได้เข้าไปทำงานกับแก๊งสามช่าบ้าง
ใช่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  อือฮึ
เป็นไงพี่ๆเขาแบบตลกรุ่นใหญ่แล้วเราแบบใฝ่ฝันอยากจะเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอะ <laughs> ทีนี้มาถึงเรื่องฟุตบอลกันบ้าง
อืม
คุณแฟนทีมอะไรทำไมคุณใส่เสื้อลิเวอร์พูล